สวัสดีค่ะหมอกิฟต์ค่ะทันตแพทย์หญิงปัทมาจิรักษ์โสภากุลนะคะวันนี้นะคะหมอมีข้อมูลดีๆมาฝากค่ะวุ้นชุ่มปากคืออะไรน้ำลายเทียมคืออะไรมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะใครที่เป็นผู้สูงอายุนะคะใครที่มีปัญหาน้ำลายน้อยกลืนลำบากปากแห้งห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ วุ้นชุ่มปากนะคะคือน้ำลายเทียมที่เป็นเนื้อเจลทำหน้าที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นในช่องปากช่วยหล่อลื่นเนื้อเยื่อในช่องปากและลำคอช่วยให้กลืนง่ายช่วยปรับสมดุลในช่องปาก ปลอดภัยไม่มีวัตถุกันเสียด้วยนะคะ สำหรับคนทั่วไปนะคะอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเจ้าวุ้นชุ่มปากเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมีข้อดียังไงบ้างนะคะแต่ถ้าใครนะคะประสบปัญหา มีน้ำลายน้อยปากแห้งกลืนอาหารยากลำบากนะคะหรือใครก็ตามที่ต้องดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะจะเข้าใจดีถึงความยากลำบากเลยว่าถ้าเราไม่มีน้ำลายหรือน้ำลายน้อยเนี่ยมันลำบากในการใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะมาค่ะเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าเราไม่มีน้ำลาย ลองกลืนดูค่ะกลืนแบบไม่มีน้ำลาย เห็นไหมคะแค่กลืนยังลำบากเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีน้ำลายเนี่ยค่ะ จะหมดความสุขในชีวิตไปเยอะเลยนะคะเพราะว่าหน้าที่ของน้ำลายอะค่ะเราอาจจะไม่รู้เพราะเรามีอยู่ทุกวันทุกวันเราอาจจะไม่รู้ว่าหน้าที่ของน้ำลายมันมีประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวหมอจะบอกประโยชน์ของน้ำลายให้ฟังค่ะน้ำลายนะคะหน้าที่หลักก็คือช่วยหล่อเลี้ยงให้เกิดความชุ่มชื้นในช่องปากและลำคอช่วยทำให้กลืนง่ายนะคะข้อ2ก็คือน้ำลายช่วยรักษาความเป็นกรดด่างในช่องปากนะคะน้ำลายเนี่ยค่ะจะช่วยชะล้างนะคะสมมติเรามีความเป็นกรดมากเกินไปในช่องปากเรามีน้ำลายหมุนเวียนอยู่ก็ช่วยชะล้างความเป็นกรดไปเพราะว่าถ้าเกิดความเป็นกรดมากๆในช่องปากก็จะทำให้เกิดฟันผุหรือฟันสึกได้นะคะแล้วก็หน้าที่ของน้ำลายอีกอย่างนึงก็คือน้ำลายช่วยในการรับรสและย่อยอาหารค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าน้ำลายน้อยหรือไม่มีน้ำลายนะคะอย่างแรกเลยนะคะสิ่งสกปรกและเชื้อโรคก็จะถูกชะล้างไปได้น้อยลงก็มีโอกาสที่จะเกิดฟันผุได้มากขึ้นมีโอกาสที่จะเกิดแผลในช่องปากมีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อราในช่องปากและที่สำคัญสำหรับหลายๆคนเลยการที่เรามีน้ำลายน้อยหรือว่าปากแห้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นสาเหตุให้มีกลิ่นปากด้วยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาเช็คกันดูนะคะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีภาวะน้ำลายแห้งนะคะคนที่มีภาวะนี้นะคะก็จะมีภาวะปากแห้งนะคะลิ้นขึ้นไปติดเพดานอยู่บ่อยๆนะคะก็คือในช่องปากมันไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีการหล่อลื่นลิ้นก็เลยขึ้นไปติดเพดานอยู่บ่อยๆแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่สังเกตได้ก็คือเวลาทานข้าวเราต้องดื่มน้ำเพื่อช่วยกลืนนะคะเพราะว่าถ้าไม่ดื่มน้ำหล่อเลี้ยงเข้าไปหน่อยก็จะรู้สึกกลืนลำบากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามี3อาการอย่างนี้นะคะปากแห้งลิ้นติดเพดานต้องดื่มน้ำตามเพื่อช่วยกลืนก็บ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนที่มีภาวะน้ำลายแห้งน้ำลายน้อยค่ะ มีใครกันบ้างที่จะประสบปัญหาน้ำลายน้อยเราไปดูกันเลยค่ะ1นะคะผู้ที่จะประสบปัญหาน้ำลายน้อยก็คือผู้สูงอายุค่ะ ข้อ2ค่ะผู้ที่ใช้ยาบางชนิดเช่นยานอนหลับหรือยาขับปัสสาวะ ข้อ 3 ผู้ที่ต่อมน้ำลายถูกทำลายจากการฉายรังสีรักษามะเร็งบริเวณศีรษะและลำคอค่ะ ไม่อยากให้เศร้าไปนะคะ ใครที่ประสบปัญหาปากแห้งน้ำลายน้อยกลืนลำบากนะคะ เดี๋ยวหมอบอกวิธีรักษาให้นะคะ วิธีการดูแลตัวเองนะคะสำหรับคนที่ประสบปัญหาปากแห้งน้ำลายน้อยนะคะ ก็คือ 1 ให้จิบน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้ได้วันละ 8-10 แก้วนะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะ เราสามารถที่ใช้น้ำลายเทียมช่วยได้นะคะ วุ้นชุ่มปากนี่นะคะ จะมีคุณสมบัติคล้ายคลึงน้ำลายตามธรรมชาติค่ะ ช่วยรักษาสมดุลในช่องปากได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เจ้าวุ้นชุ่มปากหรือน้ำลายเทียมนะคะ มี 2 กลิ่นนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นมะนาวค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ ให้ตักวุ้นชุ่มปากครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 1 ช้อนชา อมให้ความชุ่มชื่นในช่องปากสักครู่แล้วค่อยกลืน เปิดแล้วสามารถอยู่ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ควรเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ วุ้นชุ่มปาก ผลิตโดยมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ผ่านกระบวนการผลิตภายใต้สภาวะปลอดเชื้อ ได้รับการรับรองความปลอดภัยตามมาตรฐาน ISO วุ้นชุ่มปากเป็นหนึ่งในโครงการด้านทันตสาธารณสุขของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อฟื้นฟูให้แก่ผู้ป่วยปากแห้ง น้ำลายน้อย ผู้ประสบปัญหากลืนลำบาก ผู้ได้รับความทุกข์ทรมานในการดำรงชีวิต วุ้นชุ่มปากนะคะ เราสามารถขอรับได้ฟรีนะคะ หมอย้ำว่าฟรีนะคะ สามารถติดต่อขอรับได้ที่มูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ หรือสถานพยาบาลที่ขอรับวุ้นชุ่มปากจากมูลนิธิไปแจกค่ะสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมไปเพื่อรับวุ้นชุ่มปากนะคะ เราจะต้องเตรียมสำเนาเอกสารไป 2 อย่างนะคะ ก็คือสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาใบรับรองแพทย์ค่ะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้ใน Facebook ของมูลนิธิทันตนวัตกรรมได้เลยค่ะ